โอ้นุ่มๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ น่ารับประทานไม่เอ่ยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะ ข้าวสวย โอ้นุ่มๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ น่ารับประทานไม่เอ่ยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะ ข้าวสวย ทุกคนนี่ค่ะ อุ้ย หอมมากๆค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ ได้
ทานข้าวต่อก่อนนะคะ เครื่องแกงใต้เลยนะคะ ทุกคนเนี้ยได้มาจากทางใต้โดยตรงเลย
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นี่มีผัดเผ็ดสตอนะคะ ใส่ซี่โครงหมู
เครื่องแกงใต้เลยนะคะ ทุกคนเนี้ยได้มาจากทางใต้โดยตรงเลย ถั่วฝักยาวในสวนนี่แหละค่ะ หวานกรอบ
เสียงธรรมชาติด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ อยู่บ้านสวนนะทุกคน มีทั้งเสียงเขียดเสียงแมลงนะคะ ธรรมชาติทานข้าวท่ามกลาง
ถั่วฝักยาวกรอบมากทุกคน เก็บมาเมื่อกี้เลย เครื่องแกงเขาจะหอมหอมทุกคน หอมเครื่องแกงมาก
ทานกับผัดเผ็ดสตอนะคะ หอมทุกคน คนชอบทานสตอก็ว่าหอมนะ <laughs> มาทานด้วยกันนะคะ
สตอ
เลี้ยงธรรมชาติด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ อยู่บ้านสวนนะทุกคน มีทั้งเสียงเขียดเสียงแมลงนะคะ ธรรมชาติทานข้าวท่ามกลาง ทานกับผัดเผ็ดสตอนะคะ หอมทุกคน คนชอบทานสตอก็ว่าหอมนะ <laughs> มาทานด้วยกันนะคะโอ้นุ่มๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ น่ารับประทานไม่เอ่ยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะ ข้าวสวย สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นี่มีผัดเผ็ดสตอนะคะ ใส่ซี่โครงหมู
เครื่องแกงใต้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยได้มาจากทางใต้โดยตรงเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
อะไรทานกันบ้างเนาะฝั่งทางนู้นนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มี
หมูนุ่ม ถั่วฝักยาว ในสวนนี่แหละค่ะ หวานกรอบ สตอ
อะไรทานกันบ้างเนาะฝั่งทางนู้นนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มีซี่
หมูนุ่ม
อะไรทานกันบ้างเนาะฝั่งทางนู้นนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มีซี่
เครื่องแกงเขาจะหอมหอมทุกคน หอมเครื่องแกงมาก ทานข้าวต่อก่อนนะคะ เสียงจากธรรมชาตินะคะผัดเผ็ดสตอค่ะ เครื่องแกงใต้เลยนะคะทุกคนเนี่ยได้มาจากทางใต้โดยตรงเลย เครื่องแกงใต้เลยนะคะทุกคนเนี่ยได้มาจากทางใต้โดยตรงเลย หมูนุ่ม เครื่องแกงใต้เลยนะคะทุกคนเนี่ยได้มาจากทางใต้โดยตรงเลย ทุกคนนี่ค่ะ อุ้ย หอมมากๆค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ ได้ อะไรทานกันบ้างเนาะฝั่งทางนู้นนะคะทุกคน วันนี้ก็มีซิ ถั่วฝักยาว ในสวนนี่แหละค่ะ หวานกรอบ
ถั่วฝักยาว ในสวนนี่แหละค่ะ หวานกรอบ เครื่องแกงเขาจะหอมหอมทุกคน หอมเครื่องแกงมาก เครื่องแกงเขาจะหอมหอมทุกคน หอมเครื่องแกงมาก หมูนุ่ม